มาถึง highlight product ของ DIVINE แล้วอืมคือคือสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะแบบว่าปลุกพลังงานอัปเกรดพลังงานจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ยเป้าหมายสูงสุดก็คือเรื่องของการ higher self beauty
อืม
การสู่ตัวตนที่สวยกว่าของคุณอะไรเงี้ยคือตอนนี้เราบอกว่ามันเป็นการรวบรวมเทคโนโลยีที่ดีสุดของเราณปัจจุบันตอนนี้เลยนะเรารวบรวมมาหมดเพื่อเหมือนแบบให้อะไรให้ดังผิวมันพัฒนาขึ้นมาสู่ความเป็นแบบตัวตนที่สวยกว่าของเราประมาณนี้
อา ค่ะ ค่ะ อา ทั้งนี้ทั้งนั้นอ้อมเชื่อว่าจริงๆสิ่งที่คุณนัทเลือกมาแล้วเนี่ยมันเหมาะกับผิวคนไทยด้วยอากาศคนไทย <chuckles> อากาศแบบไทยๆร้อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยแหละแต่สำหรับเมืองไทยเนี่ยอ้อมว่ามันไม่ง่ายที่จะหาองค์ประกอบหรือส่วนผสมต่างๆที่มันแบบเหมาะเจาะและลงตัว
อืม ใช่ใช่ใช่ อืมอืม ใช่ไม่จริงเราเราซีเรียสเรื่องการ อาร์ แอนด์ ดี แหละอย่างเรื่องอาจจะยกตัวอย่างที่เราแบบทำเนื้อแบบหนืดๆเยอะอย่างเงี้ยตัวแรกก็คือตัวเจอราเนียม
อืม ค่ะ
ตัวกันแดดซึ่งกันแดดเนี่ยเราดีไซน์เนื้อขึ้นมาเป็นเนื้อเฉพาะของเราเองตัว
อา
DIVINE ก็ตามเนี่ยเราดีไซน์เนื้อขึ้นมาใหม่ด้วยเพื่อให้มันแบบซึมง่ายคือเราไม่ชอบเนื้อที่มันหนาๆเอาง่ายๆแล้วมันบางทีมันแบบมันไม่ได้ตามโจทย์แบบนั้นมันต้องสบายๆเหมือนเราเราเข้าถึงความสวยที่อยู่ภายในของเราหรือ HIGHER SELF BEAUTY เราเองก็ตามเนี่ยผมว่ามันก็จะมีความสุขเนาะผมอยากมองเรื่องของว่าพอเรามีความสุขมันแบบมันส่งออกส่งต่อความสุขให้คนด้วยเนาะ
อืมๆ อืม ค่ะ จริงๆครีมเนี้ยมันเป็น HIGHER SELF BEAUTY ก็คือใครที่อยากดูแลผิวในเชิงขั้นลึกด้วยความละเมียดละไม
อืม
และก็เข้าถึงตัวตนโดยที่ไม่ต้องตะโกนน่ะ
อ่า
เอออ้อมว่าอันเนี้ยเหมาะ
อืม
อืม
สวยรวยๆเงียบๆแพงๆ